แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวรถ Toyota Tundra ปี 2025 ฉบับแปลไทยแบบเต็มพร้อมให้ใช้ในวิดีโอ YouTube ของคุณ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์เชิงลึกเพิ่มเติม และถ้าคุณติดตามเรามาอยู่แล้วขอบคุณที่กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ Toyota Tundra ปี 2025 ไม่ว่าคุณจะชอบขับรถลุยๆ ในวันหยุดต้องลากของหนักหรือแค่รักในความแรงและดีไซน์ของรถกระบะ full size คันนี้ บอกเลยว่า Tundra รุ่นใหม่น่าสนใจมากเราจะพาไปดูทุกจุดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะภายในไปจนถึงราคาที่อาจทำให้คุณตัดสินใจได้เลย สิ่งแรกที่สะดุดตาเกี่ยวกับ Toyota Tundra ปี 2025 ก็คือรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลัง Toyota จัดเต็มในเรื่องดีไซน์จริงๆ ด้านหน้าจะพบกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีดีไซน์แตกต่างกันไปตามรุ่นย่อย รุ่นท็อปอย่าง TRD Pro และ Capstone จะมาพร้อมกระจังหน้ารูปทรงเฉียบคม มีทั้งลายรังผึ้งสีดำด้านหรือขอบโครเมียมเงางาม พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยและกันชนหน้าที่ดูแข็งแรงทำให้รถดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังชัดเจน ซุ้มล้อทรงเหลี่ยมที่แสดงถึงความแกร่ง และล้ออัลลอยที่มีให้เลือกตั้งแต่ 18-22 นิ้วสีตัวถังใหม่ๆ อย่างสีบรอนซ์เมทัลลิกในปีนี้ก็ทำให้ Tundra ดูโดดเด่นขึ้นไปอีกฝากระบะท้ายเองก็ใช้งานง่ายและดูดี บางรุ่นมีระบบเปิดฝากระบะด้วยไฟฟ้า และยังสามารถเปิดด้วยรีโมทหรือสวิตช์ที่ไฟท้าย เหมาะมากเวลาเรามีของเต็มมือ ดีไซน์ภายนอกของ Tundra ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเรื่องแอโรไดนามิกและความทนทาน ฝากระโปรงและบังโคลนทำจากอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนัก โครงแชสซีเป็นแบบเฟรมปิดรอบเพิ่มความแข็งแรงทั้งในทางเรียบและทางลุย คุณจะรู้เลยว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาให้ใช้ได้ทั้งในเมืองและบนทางฝุ่น มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง ซึ่งเป็นจุดที่ Tundra ปี 2025 โดดเด่นจริงๆ เครื่องยนต์ V8 แบบเดิมหายไปแล้วแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ V6 Turbo คู่ขนาด 3.4 ลิตรให้กำลัง 389 แรงม้า และแรงบิด 479 ปอนด์ฟุต ซึ่งแรงกว่า V8 เดิมแบบชัดเจน แต่ถ้ายังไม่พอคุณสามารถเลือกเครื่องยนต์ไฮบริด i-FORCE MAX ที่ผสานระหว่าง V6 Turbo กับมอเตอร์ไฟฟ้าในเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดให้แรงม้าสูงถึง 437 ตัว และแรงบิดมหาศาลถึง 583 ปอนด์ฟุต ระบบไฮบริดนี้ไม่ได้เพิ่มแค่พลังเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองอยู่ที่ประมาณ 20 ไมล์ต่อแกลลอน และสูงสุด 24 ไมล์บนทางหลวง ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ที่แรงขนาดนี้ ความสามารถในการลากจูงก็ไม่แพ้ใคร สูงสุดถึง 12,000 ปอนด์แล้วแต่รุ่นส่วนการบรรทุกน้ำหนักบรรทุกได้เกือบ 2,000 ปอนด์สบายๆสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ พอขับบนถนนแล้วก็จะรู้เลยว่า Tundra ให้ความรู้สึกนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนเยอะ ระบบกันสะเทือนหลังแบบสปริงคอยแทนที่แหนบทำให้ขับสบายแม้ตอนกระบะว่าง และถ้าคุณเลือกรุ่นสูงๆ จะได้ระบบกันสะเทือนแบบปรับได้อัตโนมัติ และระบบถุงลมช่วยรองรับน้ำหนักทำให้รถขับเหมือน SUV มากกว่ารถกระบะทั่วไปนิ่งเงียบและขับได้ดีทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ ถ้าคุณเป็นสายลุย TRD Pro จะตอบโจทย์สุดๆ เพราะมาพร้อมโช้คอัพฟ็อกชุดยกตัวถังแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและยางแบบ All Terrain นอกจากนี้ยังมีระบบ Multi Terrain Select และ Cruise Control ที่ช่วยให้ข้ามทางลำบากลำบากได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางหินหรือทรายรถคันนี้พร้อมลุยแบบไม่ต้องกังวล เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารการเปลี่ยนแปลงยิ่งชัดเจน Tundra รุ่นใหม่นี้ไม่ได้มาแบบกระบะใช้งานธรรมดาอีกแล้ว แต่มีความพรีเมียมในหอลายจุดวัสดุภายในดูดีมีทั้งผิวสัมผัสนุ่มเย็บตะเข็บโชว์ลายไม้แท้หรืออลูมิเนียมและรุ่นสูงๆก็จะได้เบาะหนังคุณภาพดีแบบรถ SUV หรูการจัดวางทุกอย่างเน้นคนขับเป็นหลัก แต่ยังให้พื้นที่เหลือเฟือสำหรับผู้โดยสาร 5 คนพร้อมที่เก็บของมากมาย และการออกแบบที่ใช้งานได้จริง ไฮไลท์เด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 14 นิ้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในจอที่ใหญ่ที่สุดในคลาสนี้ ความละเอียดสูงตอบสนองไวใช้ระบบมัลติมีเดียใหม่ล่าสุดของโตโยต้ารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายไอคอนใหญ่ชัดเจนและสั่งงานด้วยเสียงได้ดีในชีวิตจริง มาตรวัดหน้าคนขับเป็นจอดิจิทัล 12.3 นิ้วในรุ่นสูงสูงแสดงข้อมูลได้หลากหลาย ตั้งแต่นำทางไปจนถึงข้อมูลการลากจูง นอกจากนี้ยังมี Head Up Display กระจกมองหลังแบบดิจิทัล และซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความโปร่งให้ห้องโดยสาร สำหรับคนรักเสียงเพลงรุ่นที่มีลำโพง JBL 12 ตัวก็ให้เสียงคมชัดรายละเอียดเยี่ยม ในเรื่องความสบายโตโยต้าก็ใส่ใจมากเบาะนั่งมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศทั้งหน้าและหลัง แอร์อัตโนมัติแยกโซนเป็นมาตรฐานในหลายรุ่น และรุ่นท็อปก็มีม่านบังแดดด้านหลังและไฟส่องสว่างรอบห้องโดยสารให้ด้วย เบาะหลังในรุ่น CrewMax ใหญ่โตมากพื้นที่วางขากว้างขวางเบาะเอนหลังได้นั่งเดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอน ยังมีช่องเก็บของใต้เบาะและพับเบาะขึ้นได้เพื่อวางของเพิ่มเติม เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็ม Toyota Safety Sense 3.0 เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วย ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบอ่านป้ายจราจรนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา และเตือนรถตัดหลังเวลาเข้าเกียร์ถอย ช่วยให้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น ถึงเวลาแล้วที่จะพูดถึงราคาเพราะเป็นสิ่งที่หลายคนใช้ตัดสินใจ Tundra ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,470,000 บาทสำหรับรุ่น SR รุ่น SR5 และ Limited อยู่ที่ราวๆ 1.7 ถึง 2 ล้านบาท รุ่น Platinum และ 1794 Edition จะอยู่ประมาณ 2.1 ล้าน ส่วน TRD Pro ที่เน้นลุยสุดๆ อยู่ราว 2.5 ล้าน และ Capstone รุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมทุกอย่างรวมถึงระบบไฮบริดอยู่ที่ราว 2.75 ล้านบาท อาจไม่ใช่รถถูกๆแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีห้องโดยสารและความสามารถใช้งาน ถือว่าคุ้มเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford F150 Ram 1500 และ Chevy Silverado อีกอย่างคือชื่อเสียงเรื่องความทนและราคาขายต่อของโตโยต้าที่แข็งแรงเสมอ สรุปเลยว่า Toyota Tundra ปี 2025 เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งทรงพลังทันสมัยและตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าคุณจะลากของขับลุยหรือแค่ต้องการรถที่นั่งสบายในชีวิตประจำวัน รถคันนี้พร้อมทุกด้านรวมเอาความแกร่งแบบเดิมมาผสมกับเทคโนโลยีใหม่ และยังคงเอกลักษณ์ความน่าเชื่อถือของโตโยต้าไว้ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะในปี 2025 อย่าลืมลองขับเจ้า Tundra คันนี้ก่อนตัดสินใจนะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเลือกไฮบริดหรือชอบเครื่องเทอร์โบปกติมากกว่ากัน หรือใครเคยลองขับแล้วมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่นอ่านเร็วขึ้น หรือมีสไตล์การพูดเฉพาะตัวเพิ่มเติม ผมสามารถปรับให้ได้ตามต้องการครับ